กราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Adisak Chanel อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ต้องเบื่อกันเนาะวันนี้ผมจะ มาสอนวิธีการเพาะปลากัดแบบง่ายๆนะฮะอันนี้ตามสไตล์ผมเลยนะ <coughs> ตามสไตล์ผม อันนี้ผมเตรียมน้ำไว้ละ ผมเตรียมน้ำเพื่อที่จะเป็นรังรักของพวกมันไว้ละ อันนี้เป็นปลากัดหม้อตัวเมียกับตัวผู้นะฮะ ที่ผมเตรียมไว้ ผมจะเอาตัวผู้ลงไปก่อน เป็นลูกหม้อนะฮะ ผมจะเอาเข้าลงไปแล้วนะ ลงไปแล้ว ซึ่งผมเอาพืชน้ำมาวางไว้นี่เพื่อ ให้เขาสร้างวอร์ดนะฮะ นี่จับตัวเมียลงกันเลย ไข่เต็มเลยนะฮะ ไข่เบ้งๆเลยนะฮะ ที่เราเอานี่มาเพื่อให้เขาสร้างวอร์ดแล้วตัวผู้เขาจะสร้างวอร์ด แล้วเป็น ที่สำหรับวางไข่นะ หลังจากนี้ เราก็ ไม่ต้องทำอะไรมาก เราปล่อย นะฮะ ปล่อยให้เขาอยู่ด้วยกัน เรามาเพียงมาเปิดดูก็ได้ เปิดดูว่า เขาเนี่ย นะฮะ ทำรังรักกันเสร็จหรือยัง วางไข่กันเสร็จหรือยังนะฮะ แล้ว เราจะรอดูผลงานลูกเขา หลังจากนี้เราไม่ต้องมากวนอะไรมันมากเลยนะ อันนี้เราปล่อยพ่อแม่พันธุ์ลงไปแล้ว นะฮะ หลังจากนี้ เราจะมาดูกันว่า เขาจะออกมาเป็นยังไงนะวิธีง่ายๆนะฮะวิธีเราจะใช้ อะไรก็ได้เป็นการเพาะไม่มีพืชน้ำเราก็ใช้ถุงพลาสติก วางไว้เพื่อให้ตัวผู้สร้างวอร์ดนะฮะ หรือจะเอาใบมะยม ขีดเป็นช่องกลางไว้ เพื่อให้เห็นไข่ว่าไข่หรือยังอะไรหรือยังถ้าไม่มีแต่ขอให้มีพืชน้ำติดไว้หน่อยหนึ่งก็ยังดีนะฮะ นี่ก็ปล่อยเขาไปเลย ผมก็จะ เอานี้ปิดไว้ นะฮะ เป็นฐานพัดลมธรรมดา เดี๋ยว นี่ผมจะปิดไว้ นะ แล้วหลังจากนี้เราจะมารอดูกันว่าเขาจะเป็นยังไง สวัสดีฮะ อันนี้ เห็นไหม เขาเริ่มรัดกันแล้ว เขาวางไข่แล้ว แล้วจะผมเปิดดูเมื่อกี้ผมหยิบกล้องมาอัดไว้ทัน ไว้ไม่ทันนะ ตอนที่เขารัดกัน หลังจากนี้เราจะปล่อยเขารัดกันอีกสักพัก เราค่อยมาเอาออก นะฮะ เราจะมาดูกัน นะฮะ นี่ตอนนี้เรามาเปิดดู เนี่ยเขามีไข่นะฮะ รังรักแล้วเราก็จะตักตัวเมียออก ผมจะตักตัวเมียออกนะ นี่ออกแล้ว โอเค ปล่อยไข่ไป ให้ตัวผู้เขาอยู่กับไข่นะฮะ อันนี้คอก Super Red กับ อันนี้ผมก็เอาออกแล้วนะ เขามีไข่แล้ว ตัวเมีย ที่เข้า Super Red อันนี้คอกปลากัดหม้อ โอเค